สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราคงอยู่กับโปรแกรม MySQL Workbench สำหรับการจัดการหรือว่าการทำงานกับระบบงานฐานข้อมูล เราได้มีการทดลองในการสร้าง Database พื้นฐานไปแล้ว และทำการทดลองสร้างตารางไปแล้วนะครับ ได้ตารางชื่อว่า Table Member นะครับ คราวนี้ครับก็จะมีพื้นที่อีก สอง ส่วนนะครับ ก็คือส่วนที่เป็นสามารถที่จะเขียน command ได้ ก็คือสามารถที่จะเขียนคำสั่ง เอส คิว แอล เพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้คำสั่ง เอส คิว แอล แบบไหนนะครับ บริเวณทางด้านบนนี้นะครับ ส่วนทางด้านล่างครับก็จะเป็นการแสดงตารางที่เราทำงานอยู่นะครับ ในที่นี้เราทำงานกับตาราง Member นะครับ สามารถที่จะคลิกที่ตารางแล้วก็จะมีไอคอนขึ้นมา แล้วเราก็คลิกในส่วนของไอคอนนี้นะครับที่ของตารางนะครับ ซึ่งก็จะมีไอคอนนะครับสำหรับการ refresh หรือว่าสำหรับการ edit หรือว่าการลบนะครับ ก็จะแสดงคอลัมน์นะครับที่เราได้มีการสร้างขึ้นนะครับ เราจะป้อนข้อมูลเข้าไปนะครับ เราก็สามารถที่จะป้อนข้อมูลเข้าไปได้เลยคล้ายๆกับ Excel นะครับสำหรับ ไอ ดี นะครับ เรากำหนดเป็น Auto Increment นะครับ ถ้าเราคลิก Apply นะครับ ก็จะทำการใส่ ไอ ดี ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็สามารถที่จะเพิ่มข้อมูลเข้าไปครับ ก็คือการ insert ข้อมูลเข้าไปในฐานข้อมูลนั่นเองนะครับ คราวนี้ครับเราจะสังเกตเห็นได้ว่าเราสามารถที่มีข้อมูลที่ซ้ำกันได้ ไม่ว่าจะเป็นนามสกุลนะครับ หรือว่า address หรือว่าจังหวัดนะครับ แต่สิ่งที่จะแยกความแตกต่างก็คือ ไอ ดี นั่นเองนะครับ และนี่คือรูปแบบของการ insert ข้อมูลเข้าไปโดยการใช้งาน Workbench นะครับ เราก็ป้อนข้อมูลเข้าไปได้ตามแถวที่ปรากฏนะครับ ข้อมูลที่ป้อนเข้าไปก็จะเรียกว่า record นั่นเอง โดยในที่นี้นะครับ record ไอ ดี สอง นะครับ first name ประสาน test last name ประสาน test นะครับ นี่คือรูปแบบของการป้อนข้อมูลเข้าไปใน Database นะครับ ผ่านทางตารางที่เราได้สร้างขึ้นใน Database ที่เราได้สร้างขึ้นสำหรับการทดสอบ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงแค่นี้ครับขอบคุณ